มื้อนี้แดดดีแม่ไก่เลยย่างออกมาเล่นเนาะจ้ะ หม้องนี้มันสิเป็น อิหยังเกาะล่ะ สวนสาธารณะ เพิ่นเฮ็ดขึ้นใหม่ อยู่ติดกลางน้ำดีดี แม่ไก่มักไม้ <laughs> ก็เลยเฮ็ด ก็เลยอยากถ่ายมันเนาะจ้ะเนาะ เป็นดีไซน์ หม้องนั่งเล่นตากแดด อ่ะ เมืองที่แม่ไก่อยู่ล่ะเนาะจ้ะเนาะ แหม ม้านั่งแหม เก๋บ่ ประมาณนี้เนาะ เนี่ยดีดีแม่ไก่มักจั่งซี้นะจ๊ะ เนียนมากเลย ช่างไม้ เก็บไปเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ เผื่อมีไอเดียแล้วไปต่อยอดจั่งซี้นะจ้ะ เฮ็ด เอาไปเฮ็ดนั่งเล่นอยู่เดิ่นบ้าน <laughs> อันนี้เพิ่นก็เอายึดกับปูนเนาะ มันสิเป็นเหล็กนะจ๊ะ เฮ็ดดีให้ ทั้งหมดเสาหนึ่ง สอง สาม สี่ แปด <laughs> แปดตัวที่ยึดเนาะจ้ะเนาะ โต๊ะยาวสามโต๊ะ แม่ไก่ว่าประมาณเจ็ด สิบกว่าเมตรนี่แหละ ได้บ่ <laughs> กะบ่ถูก <laughs> สามตัวยาวยาวประมาณนี้นะจ๊ะนะ บัดนี้เพิ่นปลูกต้นไม้ ยายสิเอาให้เบิ่ง เอามายึดตรงนี้สิเอาใส่เพราะว่าบ่อยากให้หญ้าขึ้นนี่เนาะจ้ะเนาะนี่เนาะบ่อยากให้หญ้าขึ้นนี่มีสิบหูดพร้อมเลย <laughs> เฮ็ดดีดีต้นบ่รู้จักชื่อเพิ่นเนาะใบสีจักว่าเอิ้นสีหยัง <laughs> มันงามช่วงซัมเมอร์เนาะจ้ะเนาะมันก็จัดหม้องให้เล่นพักผ่อนดีดีเดี๋ยวพาย่างไปชมดอกไม้เดี๋ยวไปเบิ่งเนาะจ้ะเนาะช่วงซัมเมอร์เพิ่นสิแต่งงามเป็นซุ้มเป็นซุ้ม ใช่ค่ะกันแต่ละงามสีชมพูสีขาวสีม่วง สวย แต่ไม่รู้ชื่อดอกอะไร <laughs> มันปลูกต้นใหม่เพื่อมีไอเดียไปต่อยอดนะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นสังกะสีแหละจ้ะสังกะสีก็เฮ็ดงามอีหมูตูดอยากกลับบ้าน <laughs> อันนี้ฮาวเดนคอมมูนนะคะ คอมมูนเนี่ยเฮ็ดดีดีเฮ็ดถังขยะ Dette er en smart søppel søppelkasse อ๋อเราจะอ่านให้ฟัง <laughs> เหยียบหนูนะคะโอ้ย
Gammel skrot blir ny energi.
อืมอัตโนมัติ
Smart, ikke sant?
เอาไปเฮ็ดอยู่ข้างบ้านเนาะเป็นครัวไทยเนาะเอาดอกไม้ย้อยลงมาอุ้ยงามเด้อบ่นั่งนี่สบายอันนี้เลื่อนได้อยู่เลยจ้ะขยับได้เก็บไว้ได้โดนเป็นสิบสิบปีเลื่อนเองดีดีกินข้าวพี่น้องซุ่มกันเนาะโอ้ดีอันนี้ก็เป็นเหล็กกระถางดอกไม้เหล็กไปเลยช่วงหน้าซัมเมอร์ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งงามไปคนละแบบจั่งซี้แหมจ้ะนี่นะคะขาเรือสวยงามขุนเฟติเงิน <laughs> เห็นไหมคะใกล้ๆขึ้นไปยางข้างบนลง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 วันนี้บ่เห็นเป็ดเลยจะว่าเป็ดไปอยู่ไสยามมื้อคืนก็ไฟแจ้งเบิดเลยอะมันสิอัตโนมัติเลยเนาะนี่เนาะแดดดีหายมื้อนี้อากาศดีนะคะชื่อเด็กน้อยหลงทางผู้หนึ่ง <laughs> ออมสินสวยงามเนาะจ้ะเนาะไม้เพิ่นเอาน็อตยึดเลยเดะเฮ็ดดีดี แม่ไก่มัก มักแห้ง <laughs> เด้ มาเบิ่งอีกรอบ เพื่อผู้ใดมีไอเดียดีๆนะคะ ไปต่อยอด คลิปนี้ไว้แค่นี้ก็นะจ๊ะเนาะ ขอบคุณค่ะ ที่ติดตามรับชมรับฟังที่เข้ามาใหม่และ อ่าทั้งเก่าทั้งใหม่นะจ๊ะเนาะ แม่ไก่ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ เอาเมืองฮาวเดนให้เบิ่งนะจ๊ะ รอบๆ บ๊ายบาย ฮาเด